จากโขงเป็น เอ่อปลอดสารของบ้านเฮานะครับเนาะ ของบ้านเฮาอร่อยครับรสหวานพี่น้องใหม่ๆเลยครับเห็ดปวกครับ
ขายยังได้แม่
เห็ดเพาะก็มีครับเห็ดเผิ่งก็มีเห็ดละโงกก็มีโอ้ยมีหลายอย่าง
อันละห้าสิบบาทจ้า แมนค่ะ อ่อนค่ะอ่อนทุกลูก
ใหม่ๆครับใหม่ๆนะครับใหม่ๆเลยครับ
อันนั้นร้อยค่ะ
ใหม่ๆเลยจ้ะใหม่ๆเลย พ่อแกงพอดีครับผม ของหายากของบ้านเฮาบ่คือของฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้กระด้งละร้อย
อืมนี่กำลังแซ่บครับ แซ่บกว่าเห็ดปวกอีก เห็ดเผิ่งนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง ละโงกนี่ละโงกก็มี
เห็ดละโงกร้อยเศร้าค่ะ
ครับหนึ่งร้อยเศร้า
ของยายเพิ่นฝากขายมันมีอันเดียวก็เลย
เห็ดข่ากะป่นก็ได้
ใส่อันเดียวเลย
ต้มป่นนะครับเนาะต้มป่น
เฮ็ดไส้พวกนี้อันละร้อยค่ะ
ครับผม
อันนี้ห้าสิบบาท
อืม <laughs> ของฝากจากฝั่งโขงนะครับเนาะ เก็บใหม่ๆเลยครับนะใหม่ๆเลย
พอหนังบ่มีค่ะ
ใหม่ๆเลยใหม่ๆเลย
จังสี่ล่ะมันก็มีแกมกันมาเล็กน้อย มื้อนี้บ่มีหน่อไม้
ใหม่ๆใหม่ๆเพิ่นน่ะโอ้เต็มตาพี่น้องเบิ่งเอา เอาปานใดบ่ต้องข้ามน้ำมาเลย ของบ้านเฮานี่สบายสบาย กำลังออกหลายเนาะครับ
บ่มีบ้านเฮาก็บ่มีเขาไปรอแล้ว
นะแม่แม่ ของฝากครับแม่เอาเลยครับเก็บใหม่ๆได้ไหมนะ สดๆร้อนๆเลยครับ รสชาติหวานใหม่ๆเนี่ยบ่ต้องข้ามคืนเลย
เอาของประมาณ
เนาะครับผม
ข่อยบ่ทันได้แล้ว อันนี้ข่อยก็
เต็มกระตาพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นได้ย่างหลายเลยครับเอาปันได้ แกะหากเรียบร้อยนะครับผมแกะขาเรียบร้อยเลย เอาเชิญเบิ่งพี่น้องตลาดลานดอกจานของฝาก สินค้าพื้นบ้านเฮาโอ้ยหลายอีหลีเห็ด เห็ดไข่เห็ดข่า เห็ดละโงกเห็ดเพาะ เห็ดปวก เห็ดเผิ่ง ครับผม
ขายถุงยังไงเนี่ยค่ะ
ครับพ่อแกงนะครับได้แกงเลย เอาไปแกงเรียบร้อยนะครับผมสวัสดีครับผม